ทุกคนรู้จักโอ้เอ๋วกันไหมครับ โอ้เอ๋วคือขนมพื้นเมืองชื่อดังจากภูเก็ต ที่นอกจากอร่อยแล้วยังมีประโยชน์มากๆเลยครับ โอ้เอ๋วเป็นชื่อในภาษาจีนฮกเกี้ยน ในภาษาจีนกลางเราจะเรียกว่าอ้ายยี่ เป็นขนมที่ชาวจีนนิยมทานเพื่อดับร้อน คลายกระหายกันมาอย่างยาวนานครับ แล้ววันนี้ผมจะพาทุกคนมาเจาะลึกโอ้เอ๋วแก้วนี้ ในมุมมองแพทย์แผนจีนกันครับ และที่สำคัญเมนูดูแลสุขภาพดีๆแบบนี้ มีให้เลือกซื้อทานได้บนเที่ยวบินของไทยแอร์เอเชียแล้วครับ ในโอเอ๋วแก้วนี้นะครับอัดแน่นไปด้วยคุณค่าจากลำไย โดยลำไยจะช่วยบำรุงหัวใจลดความอ่อนเพลีย ส่วนเก๋ากี้บำรุงสายตาและไต ส่วนตัวโอเอ๋วก็มีสรรพคุณดับร้อนจากภายในทำให้คุณรู้สึกสดชื่น มีพลังตลอด flight ลูกเดือยช่วยขับความชื้นในร่างกายและบำรุงผิวพรรณ ครั้งหน้าเดินทางกับไทยแอร์เอเชียอย่าลืมสั่งโอเอ๋วเมนูพิเศษนี้มาเติมความสดชื่นและดูแลสุขภาพกันนะครับ รับรองว่าดีต่อใจและดีต่อกายแน่นอนครับ แล้วพบกันใหม่ครับ